And action.
หมอขยับออกไปอีกนิดนึง แล้วก็หันมอง
ถูกต้องค่ะ
มีอยู่
จีนต้องเป็นอะไร
ไม่รู้พี่มัน APR ผมไม่เคย
ใช่ มันต้องข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ
อยู่
อ่ะเดี๋ยวตามมา
cancel ไปผมก็กด cancel แล้วมันก็รอ
สนใจหมอนิดนึงขากลับอ่ะ
สู้ตาย
สนใจหมอนิดนึงขากลับ
ยกนิ้วหน่อย
เอ้ย
ย่าย่าสู้ตาย
รับไป
รับ
เดี๋ยวให้น้องไปรับ
หมอด้วย เลื่อน
หมอด้วย
ไม่ล้มคราวนี้
ไม่ล้มไม่ล้ม
โอ๊ย
นึกว่าเดินข้ามไปแล้ว